สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่หมอตาลนี่ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีธนู และลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2568 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาทั้งในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ สุขภาพของชาวราศีธนูนะคะ ว่าในเดือนนี้มันจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหรือว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของคุณบ้างเนาะแล้วจะมีอะไรที่เกิดขึ้นต่อยอดจากเดือนที่ผ่านมาบ้างนะคะสำหรับชาวราศีธนูเนาะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะคะ ใครที่เข้ามารับฟังแล้วเนี่ยฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะไปดูภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนนี้กันเลยนะคะ ขอให้เป็นเดือนที่โชคดีและแฮปปี้สำหรับคุณชาวราศีธนูนะคะ ใบแรกของคุณนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า ตามมาด้วย Eight of Pentacles นะคะ 8 เหรียญ Wheel of Fortune ไพ่กงล้อเปลี่ยนดวงชะตาของคุณขึ้นมาแล้วนะ The Tower ขึ้นมา Queen of Wands นะคะ Two of Swords King of Pentacles อุ๊ยไพ่เงินขึ้นหลายใบเลยนะ Two of Wands นะคะ 2 ไม้เท้า 9 ดาบ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญ ขอขยายเพิ่มนิดนึงเนาะเพื่อความละเอียดนะคะ Sick คนป่วย ชาวธนูหลายๆ คนไม่สบายอยู่ป่ะ เหมือนจะมีปัญหาสุขภาพนะคะเนี่ย ต่อไปนะคะ ความร่ำรวยรุ่งเรืองความมั่งคั่งขึ้นมานะคะ wealthy เนาะ ต่อไปนะคะ partner หุ้นส่วน partner ขึ้นมานะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนนี้ ตาลเห็นพลังงานถึงการต่อยอด การขยับขยายนะคะ เป็นช่วงของการหาเงินนะคะ การขยับขยายต่างๆในชีวิตของคุณ การขยับขยายในเรื่องของการเงินนะ ตาลมองว่าในเดือนนี้ เดือนกรกฎาคมนะมันเป็นเดือนแห่งจุดเปลี่ยนแปลง ดวงชะตาของชาวราศีธนูมากๆเลยนะ ไพ่กงล้อ Wheel of Fortune ขึ้นมาพร้อมไพ่ The Tower เนี่ย ทำไมตาลมองว่าชาวราศีธนูหลายๆ คนเพิ่งตกงานมาด้วยนะอาจจะแบบเพิ่งตกงานมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาไหมอะแล้วตอนนี้มันอยู่ในสภาวะของแบบมันเหมือนกับว่ามันพายเรือวนในอ่างมันหาทางออกชีวิตไม่เจออะไพ่เก้าดาบขึ้นมาตกงานเครียด นะคะหนี้สินก็เท่าเดิมนะคะ แต่รายจ่ายมันขาดหายไปรายได้มันหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆคนเครียดในเรื่องของการทำงานมากๆแต่ว่าในเรื่องร้ายมันก็ยังมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะ ชาวธนูหลายๆคนที่ตกงานอยู่คุณไม่ต้องตกใจไป ในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการได้งานทำแบบปุบปับฉับพลันเลยนะ มองว่างานไหนเนี่ยที่เหมาะกับดวงชะตาของคุณล่ะก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องในเรื่องการงานการเงินตาลแนะนำเลยว่างานที่เหมาะกับคุณชาวราศีธนูนะสำหรับใครที่ตกงานอยู่หรือว่าคิดจะเปลี่ยนงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย งานที่เหมาะกับคุณคือ1งานธนาคารขึ้นมานะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับธนาคารเป็นพนักงานธนาคารเกี่ยวกับสถาบันการเงินเนี่ยเหมาะกับดวงชะตาของคุณในเดือนนี้มากอีกงานหนึ่งที่คุณสามารถทำได้นะคะหรือว่าจะทำเป็นงานเสริมก็ได้คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับประกันภัยประกันวินาศภัยประกันตึกประกันอัคคีภัยอะไรที่มันมีความเสี่ยงต่อชีวิตน่ะคุณสามารถทำได้เลยหรือแม้แต่การไปทำบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างตึกก่อสร้างอาคารก่อสร้างคอนโดหรือค้าขายวัสดุก่อสร้างก็ได้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างได้เลยธุรกิจที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินการก่อสร้างหรือแม้แต่ใครที่อยากทำธุรกิจเสริมเล็กๆนะที่เหมาะสมกับดวงชะตาของคุณในเดือนนี้สามารถทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารได้เน้นเป็นของกินง่ายๆนะคะอย่างเช่นแบบพวกก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดนะคะพวกน้ำปั่นน้ำผลไม้ชานมไข่มุกลูกชิ้นปิ้งอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้เลยนะคะเปิดเป็นแผงเล็กๆหรืออาจจะไปขายตามตลาดนัดเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดได้หมดเลยอันนี้เป็นแบบ ภาพรวมในเรื่องอาชีพที่ขึ้นมาสำหรับคุณในเดือนนี้นะคะ อาชีพการแนะนำอะไรของตาลก็จบไปละต่อไปเราไปดูภาพรวมกว้างๆในเดือนนี้กันบ้างนะคะก่อนที่จะเจาะเข้าสู่ในเรื่องของการงานตาลมองว่าเดือนนี้มันเป็นเดือน แห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณชาวราศีธนูคนไหนที่บอกว่าโอ้โหฉันแบบไม่ไหวแล้วฉันแย่แล้ววิกฤตแล้วในชีวิตมันไม่ได้วิกฤตจริงๆขนาดนั้นหรอกไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยกำลังบ่งบอกว่าใครที่ดวงตกอยู่นะหลังจากนี้จะเป็นจังหวะขาขึ้นของดวงชะตาของคุณแล้วเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเลยใครที่ดวงดีอยู่แล้วมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะสำหรับชาวราศีธนูหลายๆคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีในเรื่องของการปรับเงินเดือนเกิดขึ้นมา และในเดือนนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยตาลมองว่าคุณกำลังคิดในเรื่องของการลงทุนค้าขายอยู่ด้วยนะสำหรับชาวราศีธนูมีเกณฑ์ของการนำเงินน่ะที่คุณมีคุณเก็บเอาไว้นั่นแหละไปลงทุนต่อยอดธุรกิจของคุณไปทำงานเสริมขึ้นมาหรือแม้แต่ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการขยับขยายในเรื่องธุรกิจขยับขยายในเรื่องของการงานแต่ทีนี้นะคะ ตาลมองว่าไพ่ The Tower ขึ้นมาเนี่ยพร้อมกับไพ่2ดาบ2ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย ใครที่กำลังตัดสินใจที่แบบอยู่ในงานเดิมๆหรือทำธุรกิจเดิมๆอยู่แล้วมันไปต่อไม่ได้เนี่ยในเดือนนี้มันมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนสายงานเปลี่ยนงานของคุณนะมันมีเกณฑ์ของการจบสิ่งที่คุณทำอยู่หลายๆคนที่พยายามยื้อกิจการของตัวเองเนี่ยแล้วมันไปต่อไม่ได้มันมีแต่เกณฑ์ของการขาดทุนในเดือนนี้มันเป็นเดือนของการจบนะคะจบธุรกิจของคุณที่คุณทำอยู่เพื่อไปเริ่มต้นสานต่อในธุรกิจใหม่ๆใครที่ทำงานประจำอยู่หลายๆคนนะตาลต้องพูดตรงๆนะคะไพ่ The Tower ขึ้นมาเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการที่ต้องเปลี่ยนงานกระทันหันเนาะอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรบริษัทที่คุณทำอยู่เนี่ยอาจจะต้องปิดตัวลงทำให้คุณอาจจะต้องกลายเป็นคนว่างงานชั่วคราวนะในเดือนนี้แต่มันก็จะได้งานใหม่แบบปุบปับฉับพลันเข้ามาเลยอ่ะมันเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปสู่การต่อยอดครั้งใหม่ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ และตาลมองว่านะคะชาวราศีธนูหลายๆคนตอนนี้เหมือนจะมีปัญหาสุขภาพด้วยเนาะอันนี้ขอเตือนอีกข้อหนึ่งให้ระมัดระวังการมีปัญหาสุขภาพเพราะไพ่ป่วยขึ้นมาซิกอ่ะมันบอกตรงๆเลย เนี่ยไพ่เก้าดาบขึ้นมาเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูในเดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือการมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพหลายๆคนมีโรคประจำตัวที่อาจจะแบบเป็นมาแต่เกิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระมัดระวังโรคประจำตัวมันปะทุขึ้นมาหรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะติดโควิดอยู่นะคะในเดือนนี้เนาะอาจจะแบบติดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมันไม่หายสักทีมันลากยาวมาถึงในเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ในเรื่องของปัญหาสุขภาพเนาะต้องออกไปไหนก็ต้อง save ตัวเองนิดนึงนะคะพยายามไปตรวจสุขภาพ check up ร่างกายตัวเองสม่ำเสมอนะคะและอย่าเครียดมากนะชาวราศีธนูในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างเครียดมากๆเลยอ่ะมันคิดมันกลุ้มใจมันมีความทุกข์มันวิตกกังวลสารพัดเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับอะค่ะสถานการณ์ธุรกิจก็ย่ำแย่ค้าขายฝืดเคืองคนที่ทำงานประจำอยู่มันเหมือนมีเกณฑ์ว่าจะต้องตกงานแหล่ไม่ตกงานแหล่อะไรทำนองเนี้ยหรือหลายๆคนอาจจะตกงานมาแล้วมันอยู่ในสภาวะของความคลุมเครือชีวิตมันเครียดมันกดดันมันทุกข์จากแบบ ทุกด้านเลยอ่ะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามผ่อนคลายความเครียดพยายามอย่าไปคิดมากเพราะว่าสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณแล้วนะคะถ้าคุณเครียดปุ๊บพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยคุณป่วยหนักแน่นอนสำหรับชาวราศีธนูเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปขยายกันต่อในเรื่องของการงานกันเลย ภาพรวมกว้างๆเราบอกไปแล้วนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินตาลมองว่าชาวราศีธนูในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการได้เงินจากมรดกตกเบิกด้วยนะอาจจะได้เงินจากมรดกจากครอบครัวหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการขายอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายที่ดินขายทรัพย์สินของคนในครอบครัวหรือแม้แต่ทรัพย์สินของตัวคุณเองเนี่ยใครที่อยากจะขายบ้านขายอสังหาแล้วได้เงินก้อนใหญ่หรือว่ารอคอยเงินตรงนี้อยู่เนี่ยในเดือนนี้ช่วงประมาณ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมอ่ะมีเกณฑ์ของการขายทรัพย์สินได้นะได้แบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะขายได้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนซื้อแต่ตาลมองว่าไพ่สองดาบเนี่ยคุณอาจจะต้องลดราคาทรัพย์สินน่ะให้ลดลงประมาณ 20% นะตาลมอง ให้ลดราคาทรัพย์สินลงเนี่ยประมาณ 20% นะแล้วคุณเนี่ยจะขายได้และจะขายได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะในเดือนนี้ เนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะให้ระมัดระวังการเสียเงินกับการต่อเติมบ้านนะคะกับการซ่อมบ้านซ่อมอะไรของคุณเนี่ยแหละโดยเฉพาะการเสียเงินจากการต่อเติมบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเนาะบางคนบ้านสะเทือนคอนโดสะเทือนตั้งแต่โควิด ช่วงเมษายนที่ผ่านมาแล้วมันแบบ มันหาเงินกับการต่อเติมบ้านกับการสร้างบ้านค่อนข้างเยอะนะคะใครอยากจะขายที่ก็ลดราคาลงสักหน่อยประมาณ 20% แล้วจะขายได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะขยายกันต่อเลยในเรื่องของการงาน การงานของคุณนะคะใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Coin นะคะไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมาโห ใบที่2นะคะ2เหรียญเอ๊ะทำไมไพ่งานของคุณไพ่เหรียญขึ้นเยอะเลยอะแปลกจังนะคะ ต่อไปนะคะเป็นไพ่ Knight of Swords นะคะไพ่อัศวินดาบขึ้นมาตาลมองว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ของการขยับขยายการต่อยอดในเรื่องของงานจริงๆด้วยนะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะกับไพ่2เหรียญขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงว่าการงานของคุณในเดือนนี้มีเกณฑ์ของการทำงานเสริมหรือการเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆอ่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะมองถึงการเป็นนายตัวเองการออกมาค้าขายโดยเฉพาะบางคนนะคะอาจจะมองถึงในเรื่องของการเปิดร้านกาแฟก็ได้ ขายกาแฟขายเบเกอรี่เป็นคล้ายๆพวกคาเฟ่เล็กๆของคุณเนาะเปิดร้านกาแฟขายเครื่องดื่มขึ้นมาแต่ว่ามันค่อนข้างจะหมุนเงินเยอะพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเริ่มต้นเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆก็พยายามอย่าไปหมุนเงินเยอะนะคะพยายามใช้เงินให้น้อยที่สุดเนาะหลายๆคนมีเกณฑ์ของการกำลังกู้เงินธนาคารอยู่ไปติดต่อธนาคารนะคะในเรื่องของการกู้เงินในเรื่องเกี่ยวกับสถาบันการเงินช่วงนี้มันวุ่นวายตรงนี้อยู่เนาะกำลังรอธนาคารอนุมัติเงินอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ธนาคารจะอนุมัติให้เงินลงทุนกับคุณเนาะได้มาค้าขายเปิดกิจการเล็กๆง่ายๆสำหรับคุณด้วยเนาะแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างวุ่นวายในเรื่องของคนในเรื่องของการเงินนิดนึงเนาะการต่อเติมการแบบหาที่หาทางค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรเพราะว่าตัวคุณเนี่ยมันต้องเข้าไปลงมือเข้าไปดำเนินการเนาะไปดูลาดราวไปดูทำเลมันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้มันวุ่นวายก็จริงแต่ว่ามันจะประสบความสำเร็จได้เป็นเจ้าของกิจการคาเฟ่เล็กๆขายอาหารเล็กๆร้านค้าเล็กๆของคุณนะคะในเดือนนี้อย่างที่บอกเลยมันมีเกณฑ์ของการขยับขยายจริงๆด้วย แต่ที่สำคัญนะในอนาคตเนี่ยธุรกิจตรงนี้ของคุณเนี่ยจะนำมาซึ่งผลของกำไรที่มหาศาลเนาะธุรกิจเจริญรุ่งเรืองค้าขายมีกำไรนะคะแต่ขอให้อดทนช่วงประมาณปลายเดือนเนี่ย ช่วงประมาณปลายปีประมาณพฤศจิกาธันวาคมนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีธนูหลายๆคนที่ตกอยู่เนี่ยมันจะดีดขึ้นมาแบบชนิดที่ว่าคุณแบบแทบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะคะในเรื่องของการงานเดี๋ยวไปขยายกันต่อ การงานนะคะมีอะไรเกิดขึ้น Queen of Wands Queen of Wands นะคะไพ่ราชินีไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้ว ราชินีไม้เท้านะคะขึ้นมาติดกัน2ใบต้องบอกว่าในเดือนนี้ งานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรเลยนะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะเจ้านายของคุณเนี่ยจะส่งมอบงานให้คุณทำแบบเยอะแยะไปหมดเนาะงานเก่าที่ค้างๆก็ยังไม่เสร็จงานใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นคุณอาจจะค่อนข้างปวดหัวค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของงานเรื่องของคนพอสมควรแต่ตาลมองว่าไพ่ใบเนี้ย2ใบเนี้ยขึ้นมาเนี่ยในเดือนนี้เหมือนกับว่าเจ้านายของคุณมีการประเมินผลงานของคุณอยู่นะมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้ด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงประมาณหลังวันที่20กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะใครที่รอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะเจ้านายรักเจ้านายเอ็นดูได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ของการปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนสมใจอย่างที่คุณปรารถนาด้วยนะคะเนี่ยโอกาสใหม่ๆมาถึงแล้วขอให้ชาวราศีธนูอดทนนะคะพยายามทำงานให้ตรงตามเป้าให้เข้าตาเจ้านายมากที่สุดนะคะแล้วท้ายที่สุดการงานของคุณจะเจริญก้าวหน้ามากๆมีงานเข้ามาให้ทำเยอะแยะหลายหน้าที่งานล้นมือนะคะหลายๆคนต้องทำงาน2อย่างพร้อมกันด้วยทั้งงาน ในเขาเรียกว่าอะไรงานในบริษัทของคุณรวมถึงงานข้างนอกด้วยนะคะเนี่ยต้องเดินทางค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะในเดือนนี้เนาะเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานก็จบลงไปแล้วนะคะต่อไปเดี๋ยวเราไปเจาะกันต่อในเรื่องของการเงินเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะใบแรกของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress การเงินในเดือนนี้ดีมากนะสำหรับชาวราศีธนู ไปต่อไปนะคะ Four of Wands นะคะสี่ไม้เท้า ตามมาด้วยไพ่ The Hangman ขึ้นมาต้องบอกอย่างนี้นะสถานการณ์การเงินของคุณในเดือนนี้ ชาวราศีธนูคุณจะหาเงินหาทองได้มากกว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนาะเพราะตาลมองว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยชาวธนูหลายๆคนมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นการวางแผนงานอะไรใหม่ๆของคุณแล้วแหละกำลังเป็นรูปเป็นร่างอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะและในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเดือนนี้หาเงินได้เยอะกว่าเดือนที่ผ่านมาแต่ไพ่ The Hangman ขึ้นมาเนี่ยรายจ่ายก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยซึ่งตาลมองว่ารายจ่ายที่คุณมีอยู่ในตอนนี้มันมาจากครอบครัวของคุณเป็นหลักเลยอะรายจ่ายของคนในครอบครัวบางคนมีลูกพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูเนาะตาลมองว่าชาวราศีธนูเองคุณอะเป็นคนที่หาเงินเก่งเนาะเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เป็นคนที่ชอบวางแผนในเรื่องการเงินเป็นคนที่คิดในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองตลอดเวลาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องการเงิน มากสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับราศีและลัคนาอื่นๆเนาะถือว่ามีปัญหาในเรื่องการเงินค่อนข้างน้อยกว่าคนอื่นเพราะนิสัยของคุณที่เป็นคนชอบวางแผนเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์วางแผนล่วงหน้าในเรื่องของชะตาชีวิตของตัวเองอยู่แล้วแต่ปัญหาครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาหลักที่ทำให้คุณจะต้องหมดเงินค่อนข้างเยอะนะชาวราศีธนูหลายๆคนเนี่ยทำงานคนเดียวเลี้ยงคนทั้งครอบครัวก็มีหลายคนนะคะสำหรับคนเกิดราศีธนูเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้ต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายมันไม่ได้มีแค่ค่าใช้จ่ายเฉพาะตัวของคุณหรือครอบครัวอย่างเดียวมันจะมีค่าใช้จ่ายที่มันเกิดแบบปุบปับฉับพลันขึ้นมาเนาะอย่างที่ตาลบอกไปว่าระมัดระวังปัญหาจากการซ่อมบ้านการเสียเงินกับการต่อเติมบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านอ้าวตรงนี้มีน้ำรั่วน้ำซึมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องหมดเงินไปกับการดูแลซ่อมแซมที่พักอาศัยของคุณนะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในเดือนนี้หลายๆคนอย่างที่ตาลบอกมันมีเรื่องร้ายมันก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นเรื่องดีก็คือมีเกณฑ์ของการขายทรัพย์สินขายมรดกได้เนาะอาจจะเป็นมรดกในครอบครัวของคุณแล้วมีคนติดต่อแต่ถ้าคุณลดราคาลงก็มีเกณฑ์ของการปิดจ็อบปิดดีลตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วเนาะเพราะฉะนั้นรายจ่ายค่อนข้างเยอะและรายจ่ายอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะให้ระมัดระวังภาษีสังคมนิดนึงเนาะสำหรับชาวธนูภาษีสังคมเดือนนี้เยอะมากๆต้องออกงานสังคมต้องไปกินเลี้ยงต้องไปเที่ยวนะคะไปกับเพื่อนฝูงเนาะมันมีเกณฑ์ของการใช้เงินจากภาษีสังคมชาวราศีธนูหลายๆคนนะคะมีเกณฑ์ของการอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเนาะซื้อเสื้อผ้าใหม่ ไปฉีดโบท็อกทำน่งทำหน้าทำสีผมอะไรพยายามเหมือนประมาณว่าอัปเกรดตัวเองให้มันดูดีขึ้นให้มันแบบ แบบดูแบบเปลี่ยนเป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการเสียเงินในเรื่องของภาษีสังคมเข้ามาด้วยนะคะแต่ในเรื่องการงานการเงินของคุณเนี่ย อีกพลังงานหนึ่งที่ตาลเห็นขึ้นมาเลยนะตอนเนี้ย คุณมีเกณฑ์ของการได้ลูกน้องใหม่ด้วยนะถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ของการได้ลูกน้องใหม่เข้ามา support ธุรกิจของคุณมาช่วยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำงานกับคุณ และมีเกณฑ์ของการได้หุ้นส่วน partner กุนซือใหม่ๆเข้ามาช่วยในเรื่องงานด้วยค่ะชาวธนูในเดือนนี้ถือว่ากัลยาณมิตรเพื่อนฝูงเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรด้วยนะมีเกณฑ์ของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันน่ะใครที่ตกงานอยู่ก็มีเพื่อนฝูงของคุณเนี่ยแหละดึงคุณไปทำงานในตำแหน่งงานใหม่ๆที่มันดีและมันก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิมนะคะ วันนี้การพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนูและลัคนาธนูเนี่ยในเรื่องการงานการเงินก็จบลงไปแล้วตาลขออนุญาตให้คำนิยามดวงชะตาของคุณในเดือนนี้ว่าการเติบโตก้าวหน้าการขยับขยายการปิดจ็อบสิ่งเก่าๆเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีและก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิมขอให้ชาวราศีธนูนะคะที่ตอนนี้ จิตใจคุณอ่อนล้ามันมีแต่ความทุกข์เครียดในสภาวะในเรื่องหนี้สินน่ะคุณอย่าเสียกำลังใจไปเพราะเดือนนี้มีเกณฑ์ของการได้รับการอุปถัมภ์และช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะมีเกณฑ์ของการไปขอหยิบยืมเงินใครก็ได้รับการช่วยเหลือ ทรัพย์สินมรดกที่อยากขายก็สามารถขายได้แล้วมีเงินมาใช้จ่ายใช้หนี้ด้วยนะ ใครที่ตกงานอยู่ได้งานทำอย่างแน่นอน ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ขอให้คุณพยายามเข้าสังคม พยายามไปปรึกษาเพื่อนฝูง ปรึกษาคนใกล้ตัวเยอะๆนะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์ของการได้รับการช่วยเหลือ และได้งานทำอย่างแน่นอนค่ะ จุดเริ่มต้นดีๆของชาวธนูเริ่มจากเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ตาลมองว่าให้ระมัดระวังโรคจากกรรมพันธุ์นะคะ หรือโรคประจำตัวที่คุณเป็นอยู่แล้ว พวกเบาหวานความดัน สโตรกนะคะ ในเรื่องของความเครียดเส้นเลือดสมอง อันนี้ชาวราศีธนูต้องระมัดระวัง และให้ระมัดระวังการติดโควิดด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางไปไหนต้อง save ตัวเองนิดนึง และอีกโรคหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ใครที่ต้องทำงานแล้วนั่งอยู่กับที่อย่างเดียวไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรอย่างเงี้ย ระมัดระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ รวมถึงโรคเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรม ปวดแขนปวดขาปวดบ่าปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะคะ วันนี้การพยากรณ์ภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะ ลัคนาธนูก็จบลงไปแล้วเนาะ ส่วนใครที่เป็นสายมูอันนี้ลืมบอกเลย ให้ไปขอพรองค์พระศิวะนะคะ องค์พระศิวะ1องค์ และอีกองค์หนึ่งก็คือพระแม่ลักษมี องค์พระศิวะ องค์พระแม่ลักษมี ขอในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภ และคุณจะได้ดังปรารถนาแน่นอนค่ะ มีเกณฑ์ของการถูกหวย รวยเบอร์ด้วยนะในเดือนนี้ แต่อาจจะไม่ได้ถูกเป็นก้อนใหญ่เนาะ อาจจะถูกแบบ เฮ้ย ได้มา เขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกเหมือนเลขท้าย2ตัว3ตัวอะไรอย่างเงี้ย ได้เงินเข้ามาใช้ แต่ว่าโชคลาภเนี่ย ในเดือนนี้มันจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ วันนี้นะคะก็จบลงไปแล้ว ถ้าใครมีคอมเมนต์หรือว่าอยากจะติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาให้กำลังใจแม่หมอได้เลยนะคะ แล้วก็แม่หมอเนี่ยจะนำไปปรับปรุงพัฒนาคลิปของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สวัสดีค่ะ